ฝนตกลงมาเมื่อเช้าครับ ว่ามึนๆนี่พี่น้อง ไม่แรงครับ แต่ว่ามันพอลื่นนี่ครับ บักนี่ว่าใส่เกียร์เนาะ นี่ติดได้ยังไง รถไถต้องได้กระตุกเอาครับ ไดสตาร์ทไม่ดี ถือเกียร์ก็ติดตัว ลองเอารถไถปาดหน้าออกก่อนครับ ฟ้าครึ้มฝนตกครับ วันนี้ เงียบเดียวเที่ยวแรก ฮัลโหลครับ ครับผม ว่าจังไหนครับผม
อะไรมันเป็นยังไงครับ
ฮะ
อันนี้มันลดลงนะมันเป็นยังไง
โอ้ผมไปเบิ้งข้าวเดียวครับ
เนี่ย
ครับผม มันนั่น
รุ่นไหนล่ะเนี่ย
เป็น36แล้วครับ เดี๋ยวเบิ้ง
เห็นว่า
ครับ
ผมว่าหลับได้วะ
ครับ น่าจะหลับใน ผมบ่ได้ไปถ่ายซ้ำ ผมขี่รถไกลเบิ่งซื่อ ผมว่ามันบ่เป็นตาถ่าย ผม เทิงผมฟ้าว
แม่นบ่
ครับ เทิงผมฟ้าว ผมก็เลยนั่น ฟ้าวมา อั่น เสี่ยเอ็มลาวสิมาวัดช่วงล้ออิหยังให้ซั่นเด้ ก็เลยฟ้าวมาหาเพิ่น
ครับผม เอาเท่านี้ล่ะครับ อย่า
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ครับ
ลองถอยมึงดู เดินหน้ามึงดู พอเบรกไว้ ถอยบัดนี้ ถอย ถอยไว้พุ้นก่อน เดินหน้า เดินหน้า โยก โยก ถอย เดินหน้า เดินหน้า ถอยอีกดู เดี๋ยว ต้องมาพี้แม่ ต้องแล่นขึ้นมาพี้เลย ขึ้นมาพี้เลย ใส่ดินปั๊บแล่นขึ้นมาพี้ คือนี่มันนั่นตัว ค่าหยังเดี๋ยวนี้เปียว หมื่นใบอ้อย ถอย ถอยมึงดู งานหลังฝนตกครับ สิเลี้ยวพ้นอยู่บ่อนซ้ำนั่น ขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็ถอยไปก่อนเด้อ ถอยไปก่อน พอ ดันมาบ่นี่บักนะ พอ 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 พอก่อน ไปบ่เนี่ย ถอยลงไปตั้งใหม่ ถอยลงไปหาแมคโครใหม่พุ้น ถอยลงไปพุ้น รอหาแมคโครพุ้น ถอยไปเลย ถอยไปพุ้น ถอยไปเลย ถอยไปอีก แล่นมาพี้บัดนี้ ถอยไป ถอยไหมเปียว ถอยลงไปไหม มันมื่นอ้อยแห้งซื่อๆ มาบัดนี้ รถไถมาเกียดซื้อนี่ออก รถไถมาเกียดซื้อนี่ออก เกียดเปียกอ้อยออกเนี่ย รถเจ้าของไร่ครับ โอเคครับ เสี่ยเอ็มก็มาถึงแล้วครับ เอ็มมอเตอร์สารคาม นั่นแหละ วันฝนตก สิมึนๆแน่ครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เติมมาอีกครับ feel นี้ได้ครับ feel นี้ได้
ได้เหลี่ยมมาก่อนเลย
ฮะ
แล้วบาดนี้ผู้ใดสิมาซื้อก็ไปต่อหยังก็ยังเอาไปเปลี่ยนเอาจังนะ
อืม
ง่ายกว่าคือยังรถดำอะ
อืม
ครับ
บัดขั้นต่อไปนี่วะเตี้ย
แม่นอ้าย
ให้เขาเฮ็ดเหลี่ยมมาให้ก่อนเลย
แม่นครับมันมีเหลี่ยมมานำเลยมันคือยังร้านพรชัยเขาขายกัน
อืม
ครับพี่ ครับ
เสี่ยเอ็มมา วัดครับผมวันนี้วัดระยะ
บ่ครับบ่ทันได้
ช่วงล้อ
บ่ทันผมบ่ได้ไปเฮ็ด
ความกว้าง นะครับของเจ้าซีรีส์7ครับจะเอาไปทำ
อยู่นี่ล่ะพ่อเราสำบายเราอยู่โรงพยาบาล
เล่มนะครับมาให้ นะครับ จากนี้ไปคงประมาณ สักเดือน2เดือนครับน่าจะได้ครับผม
เขาตอนนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะ
ได้เล่มมาก็โอเคแล้วครับก็
เรา อยู่ซื่อๆก็บ่มีแรงว่าเป็นแบบเป็นเลือดในสมอง
รับงานได้แล้วครับ มีงานก็ไปวิ่งครับได้ครับ รับจ้างขนย้าย
ครับ
นิดๆหน่อยๆครับถ้าไม่มีก็ขนย้ายเฉพาะรถตัวเองครับ
บ่ได้ไป ย่างบ่ได้เลยแม่ว่า เลยว่าสิ เรียนนี่เบิ่งก่อนแล้วก็ผม จั่งใดต่อไปจั่งซี้นะครับเพราะว่ามันต้อง ครับครับเลาก็บอกผม